เห็นบ่น้อ เห็นบ่น้อบัดนี้
เห็นบ่น้อบัดนี้
<laughs> บ่เห็นอีหลี เห็นบ่น้อบัดนี้ โอ้ เอาไปหยังนี่
จักสิไปหยังแล้ว
ว้าย
เฮ้ยบ่แม่นแบงค์นี้แบงค์สีเทา
บ่เพิ่นกำลังสิโจกเพิ่นกำลังสิโจก
เอาแบงค์สีเทา
เพิ่นกำลังโจกหา
มาสิหาให้
อยู่ระหว่างเหลี่ยมเพิ่นเฮ็ดไว้
หาให้นั่นดิ
จกหาเขาเลย
เอาโจกหา
นี่ดิ นี่ อันนี้มาเก็บ
เอาไปเฮ็ดอิหยัง
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปอัน ต่อเงินนำเพิ่นตัว
เอ้
อ๋อ
ย อ่ะยายถือกระเป๋านำ
เบิ่งกระเป๋าเบิ่งกระเป๋าเพิ่นถือๆบัดนี้ นี่แหม
อยู่ไสล่ะกระเป๋า
นี่ดิอาใส่ในนี่
บ่นี่แหมเพิ่นถือไว้นี่
ใส่ในนี่ถือไว้เด้อ
อย่าไปหลงว่างเด้อล่ะ
อาวางจับไว้นั่นใส่มาเลยเออ
นี่
บ่เป็นหยังเอามีเงินดังหนักดี อันนี้ถือไว้อย่าให้เฮียเด้อ บ่เอาเอาแต่อันนี้ถือไว้อันนี้บ่ให้ บ่ให้
เพิ่นบ่อยากได้ใบพายติล่ะพี่วิน
บ่ก็นี่บ่
เอาอันนี้ให้กับเพิ่นก็พายกระเป๋าน้อยเพิ่นนี่แหม
นี่บ่
บ่กระเป๋าน้อยนี่แหม
นี่บ่
น้อยแหม
ไทยน้อยเนาะ
น้อยที่พี่วินเอาออกมานั่นแหม
อันนี้สิ
<laughs>
อ่ะเอาบ่ เอาบ่
มันได้ใช้อันนี้นำบ่ล่ะ
บ่เอาเงินออก
เพิ่นยังมีสายถือนะ
โอเค
เพิ่นนะเดี๋ยวเบิ่งหน้ากัน
<laughs> เอาอันแบ่งพันแต่แบ่งเท่ามานี่ เออเฮ้ย โอเค เอาไว้นี่ไว้นี่ช่องของยายอยู่นี่เดี๋ยวมันสิหลงมอง บ่นี่มานี่แขนมา เออ บ่เอาบ่ใส่เออแบบนี้
โอ้ ใส่หันมาเบิ่งกันน่ะบัดนี้
ว่าแม่นเบี่ยงไพ่
เออโอ้ยสุดท้ายก็
เอ้ย มันสิออกยาก
<laughs> คือนักเลงแต่
พี่เพชรพูดแล้ว ยายยายยายอันนี้พี่น้องซื้อมาให้ยายเอาอันนี้เอาอันนี้
เอออันนี้คือกว่าพี่
อันนี้คือกว่า
เอาออกแค่ไหนเนาะบัดนี้
นี่ อันนี้คือกว่า ว้า มันคือมันยากแต่อันเงินแบงค์พันแบงค์นี่ เอาเหรียญใส่นำ
เอาเหรียญให้น้องขวัญ
บ่ ไว้ในนี่ล่ะ
อันนี้เอาไว้ถ่าน้องขวัญนี่
โอเค โอเค นี่อย่าหลงหม่องเด้อ นี่ นี่
พายเอาบัดนี้
เด้อ อ่ะ พายเอา
เพิ่นสิเอาเบี้ยงเพิ่น นั่น
ถืกบ่
ถืก เอาซะมากลับข้าง
เอาไปทางนั้นล่ะ สิบจังอยู่ทางเจ้าของ
นางเอกของบ้านเด้อ